นะตัวนี้นะถ้าใครใส่ไปแล้วมีปัญหาแตกหรือว่าหัก หรือว่าเวลาใช้ไปแล้วปุ๊บเนี่ยใช้ไปได้แป๊บเดียวเอาไปขับได้รอบสองรอบ แล้วก็เขี้ยวตัวเนี้ยนะฮะเดือยตัวเนี้ยมันหักออกเป็นเพราะอะไรนะอย่าง
Here we go, making million, getting icy zone, flexing, mmm, I've been swerving, make it trendy, we look sexy. Here we go, making million, getting icy zone, flexing, mmm, I've been swerving, make it trendy, we look sexy, uh.
สวัสดีนะฮะก็สวัสดีนะในคลิปคลิปนี้ นะฮะสำหรับใครที่สงสัยแล้วก็ไล่ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องแคมไม่จบนะครับ ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของเฟืองนะครับ เฟืองราวลิ้นของแคมชาร์ปนะฮะสำหรับใครที่ไล่ไม่จบ เดี๋ยวในคลิปคลิปนี้ผมจะอธิบายฟังว่าไม่จบยังไงนะฮะสำหรับสำหรับใครนะฮะที่ ซื้อแคมนะฮะแล้วก็ไปใส่เอง แล้วก็ไปเจอปัญหานะฮะไปเจอปัญหาก็คือ ก็คือเป็นเป็นก้านหรือว่าเป็นเดือยตัวนี้นะของ หนึ่งร้อยสิบ ไอ จะมีทุกคันเลยนะฮะในบล็อกเครื่องของ หนึ่งร้อยสิบ ไอ มีทุกคันนะตัวนี้นะถ้าใครใส่ไปแล้วมีปัญหาแตกหรือว่าหัก หรือว่าเวลาใช้ไปแล้วปุ๊บเนี่ยใช้ไปได้แป๊บเดียวเอาไปขับได้รอบสองรอบ แล้วก็เขี้ยวตัวเนี้ยนะฮะเดือยตัวเนี้ยมันหักออกเป็นเพราะอะไรนะอย่างแรกเลยผมจะให้เช็คนะฮะ ให้เช็คก็คือให้เช็คบูชนะฮะเป็นบูชแคมบูชตัวนี้นะบูชที่อยู่ที่แคม เพราะว่าบางทีเนี่ยบางคนเขาขายไปเนี่ยนะฮะบางทีอาจจะเป็นเจ้าของร้านเป็นผู้หญิงเป็นอะไรพวกนี้ที่เขาไม่รู้นะฮะเขาให้เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่าบูชแคมตัวนี้นะที่มันยาวเกินไป เวลาที่เราขันน็อตเสร็จปุ๊บเนี่ยตัวเนี้ยมันจะไม่แน่นนะครับเฟืองตัวเนี้ยมันจะไม่แน่น พอไม่แน่นเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะให้ตัวได้เห็นไหมมันจะขยับได้ พอขยับได้เสร็จปุ๊บเกิดอะไรขึ้นนะครับ รอบสูงนะครับ พอเกิดอะไรขึ้นนะฮะรอบสูงก็คือไอ้ตัวเนี้ยมันจะให้ตัวได้เสร็จแล้วปุ๊บมัน เวลาที่แคมมันทำงานเนี่ย มันจะมีการหมุนนะครับ หมุนรอบตัวคือสามร้อยหกสิบ สามร้อยหกสิบ องศาแบบนี้นะฮะเวลาที่มันหมุนเสร็จปุ๊บเนี่ยสปริงวาล์วนะฮะสปริงวาล์วมันจะมีความแข็งอยู่นะฮะมันมีการตีไปตีมาดีดไปดีดมานะฮะมันก็จะทำให้นะเสาตัวเนี้ยหรือว่าเดือยตัวเนี้ยมันหักไปได้นะฮะอย่างแรกเลยนะก็คือให้เช็คบูชแคมก่อนบูชแคมลดออกมาไหมนะแต่ทางที่ดีอย่าให้มันล้นนะให้มันอยู่ประมาณนี้นะให้มันอยู่ประมาณนี้ หรือว่าถ้าจะให้พอดีหรือว่าก็ให้ต่ำลงมาหน่อยก็ได้นะฮะก็นะอย่างแรกเลยเช็คตัวนี้แล้วก็อย่างที่สองก็คือ อ่าท้ายวาล์วใครที่ใส่แคมยกเกิน ห้ากว่ากว่าเกือบเกือบหกนะก็คือ ห้าจุดเจ็ด ห้าจุดแปด เนี่ย ก็ ให้เช็คดูนะเช็คดูเพราะว่ารีเทนเนอร์นะครับรีเทนเนอร์เนี่ยมันจะชนกับ เดี๋ยวผมไปเอาฝาให้ดู อ่ะนะครับสำหรับฝาใครที่ใช้วาล์วเดิมนะครับใครที่ใช้วาล์วเดิมเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยใส่แคมที่มันมี การยกของลิฟต์เนี่ยลิฟต์ของแคมเนี่ยมันเกิน ห้าจุดแปด ห้าจุดเก้า หรือว่าหกมิลขึ้นไปเนี่ยอันตรายเลยนะฮะก็คือกระเดื่องวาล์วเนี่ยนะฮะเวลาที่กระเดื่องวาล์วมันกดเนี่ย ท้ายวาล์วเดิมเนี่ยนะครับสูงๆเนี่ยรีเทนเนอร์มันจะไปชนกันกับหลอดวาล์วนะหลอดวาล์วหรือว่าบูชวาล์วเนี่ยทำให้นะ มันส่งผลมาถึงตัวนี้ด้วยนะฮะ ส่งผลมาถึงไอตัวตัว camshaft นะฮะแล้วก็ตัวเฟืองนะฮะเฟืองแกนลิ้นนะฮะหรือว่าเฟืองแคมนั่นแหละนะ เมื่อมันชนเสร็จปุ๊บเนี่ยผลกระทบมันจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะตัวนี้มันก็จะเป็นภาระด้วยนะฮะมันจะเป็นภาระก็คือเวลาที่ชนทีเนี่ยมันก็จะกระแทกทีหนึ่งชนทีกระแทกทีทีหนึ่งนะฮะมันทำให้เขี้ยวตัวนี้หักได้นะฮะอย่างที่สามต่อมาก็คือสปริงนะ ถ้าแคมนะฮะย้อนกลับไปข้อที่สองนะถ้าแคมที่ยกเกิน ห้าจุดแปด ห้าจุดเก้า หรือว่าหกมิลเนี่ย แน่นอนครับสปริงวาล์วเดิมเนี่ยมันนั่งแน่นอนพอสปริงวาล์วมันนั่งเสร็จปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับก็กรณีเดียวกันครับกันกับที่รีเทนเนอร์ชนบูชนะฮะกรณีเดียวกันนะฮะก็คลิปสั้นๆคลิปนี้เอาไปสามกรณีก่อนนะฮะสำหรับใครที่อยากให้ทำคลิปอะไรนะอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปเพราะช่วงนี้ก็เหงาๆเงียบๆอยู่ด้วยนะฮะก็ไม่ค่อยมีคลิปนะฮะไม่ค่อยมีคลิปแล้วก็ไม่ค่อยได้ออกไปถ่ายคลิปด้วยนะฮะยังไงก็ฝากกดติดตามกด subscribe ไว้ด้วยเดี๋ยวคลิปนี้ผมไปแล้วนะขอบคุณครับ